เราได้ทานยามาหรือยังคะ
ก่อนหน้านี้ เคยมีประวัติความดันสูงไหมคะ
นี่เป็นรูปกดแอนตาซีนอันนี้เป็นรูปกด
สอบสวน โอ้นิ่มมาก ระวังโดน เป็นไปตามแผนที่วางไว้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วการที่เราจะได้แผน 100% กับการที่เราตั้งเป้าไว้วันละ 50,000 คนหรือ 50,000 โดสเนี่ย ก็ได้แล้ววันนี้เราก็ได้เป้าอย่างเมื่อวานเราได้มา90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว ได้ประมาณ 47,000 กว่าโดสนะครับ 44,000 กว่าคนนะครับก็ถือว่าตามแผนนะครับแล้วก็ อุปสรรคต่างๆตั้งแต่วันแรกนะครับที่เราเจอ ในการแก้ปัญหาในเรื่องของคิวเรื่องของการ จัดคิวแล้วก็เสริมคิวนั้นเราได้แก้ปัญหาได้จบไปแล้วนะครับแล้วก็ในวันนี้ที่เรามาเยี่ยมนะครับคือเยี่ยมที่ จุดของพื้นที่เขตเขต 8นะครับซึ่งเป็นของ ใช้ของสโมสรของธนาคารกรุงเทพนะครับซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากทางธนาคารกรุงเทพซึ่งท่านได้ มอบให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่บริการของพี่น้อง ผู้ประกันตนแล้วก็ ท่านก็มีความอนุเคราะห์ให้เราได้ใช้จนถึงจบสิ้นภารกิจในภารกิจการกระจายวัคซีน
แล้วการจัดสรรวัคซีนนะคะตอนนี้ที่บอกว่ามีการขอทางรัฐบาลเพิ่มอะค่ะมีการจัดสรรวัคซีนเพิ่มมาให้อีกไหมคะ
คือผมเรียนนี้เรื่องวัคซีนเนี่ย เราต้องประสานกับคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อซึ่งเขาเป็นคนดูแลเรื่องวัคซีนในวันนี้เราเองก็ได้การรับการเบิกวัคซีน3 วันครั้ง 3 วันครั้งนะฮะซึ่ง ปัญหาก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการที่จะต้อง ประสานงานกันนะครับ เราเองก็วัคซีนชุดใหม่ที่เราจะเบิกยังไม่ได้เบิกนะครับ ซึ่งเรากำลังขอทยอยของเก่าอยู่นะครับ ซึ่งเราจะต้องใช้ทุกวันนะครับ ซึ่งวันนี้เองเราก็มีเจ้าที่ของสำนักงานประกันสังคม ไปพบทางท่าน อธิบดีควบคุมโรคติดต่ออยู่นะครับ ในเรื่องของวัคซีนของพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บริหารธนาคารกรุงเทพครับ
ขออนุญาต ออกก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาต ที่เด็กเชิญครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต
<laughs>